これは銀の夜明けを告げ、復活の時闇切り開いて、そしてあなたに会いに行こう。
私に会いに来たのか？いい子。
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMoJangCH Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกมใหม่นะครับผมก็คือ
プレゼントボックスを見てみたら？何か届いてるみたい。
codegeass นะครับผม Lost Story นะครับผมก็เปิดได้ประมาณราวๆ1สัปดาห์นะครับผมเป็นเกมแนวปกป้องฐานทัพนะครับผมคล้ายๆ Arknights นั่นแหละนะครับผมแต่จะมาในรูปแบบของ codegeass นะครับผมอย่างที่เพื่อนๆเห็นหน้าปกคลิปแล้วก็เปิดกลาง login เมื่อกี้นะฮะเกมก็เพิ่งเปิดเซิร์ฟนะผมก็อัดมาตอนนั้นนะครับผมแล้วก็ อย่างที่เราเห็นนะมี C2 นะครับผมร่าง Zero นะครับผมออกมากันนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปรับของรางวัลกันนะครับผมก็จะแจกในส่วนของอาหารแล้วก็เพชร300นะครับผมเยอะมากนะ โอเคนะครับผมอย่างที่เห็นเราขึ้นมาแล้วนะผมเรื่อง scout ของเรานะผม C2 ของเรานั่นเองนะผมเข้าไปเลยนะผม โอเคก็จะมีกาชาเพิ่มมา1กาชานะฮะก็น่าจะใช้เพชร เติมเนาะดูเพชรเติมจริงๆด้วยนะก็เป็นกาชาครบรอบดาวน์โหลดนะครับผมเป็นกาชาการันตี4ดาวนะครับผมเพชรเติมแต่ว่าไฮไลท์ของเราอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เป็น C2 ร่างเซโร่นะครับผม จากรูปการแล้วน่าจะเป็น C2 ในช่วงของ เนื้อเรื่องของ ตอนที่โคเนเรียนะครับผมไล่ต้อนแผนของรูลูสนะครับผมแล้วก็ทำการจับไตได้นะแล้วรูลูสเก็บเสียท่านะครับผมแล้วก็ C2 ทำการปลอมตัวเป็นเซโร่นะครับผมเพื่อให้โคเรเรียนั้นมาสนใจที่ตัวของตัวเองนะครับผมแล้วทำให้รูลูสนั้น หนีจากโคเรเลียไปได้นะครับผมก็ถ้าใครงงเดี๋ยวผมขอแอบ spoil นิดนึงนะครับผม
わかりました。今すぐに。ゼロだ！ゼロを発見！
ほう、やはりゼロはこういう性格か。
バカな。
เป็นไงกันบ้างครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนความสามารถคร่าวๆนะครับผมโดยตัวน้องนั้นจะเน้นไปในส่วนของพลังป้องกันที่สูงนะครับผมเป็นตัวแท้งเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็อยู่ในหน่วยภาคีอัศวินดำนะครับผมในส่วนตัวของน้องนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูราย ละเอียด skill คร่าวๆของน้องนะครับผมทั้ง2 skill กันนะครับผมว่าแต่ละ skill ทำอะไรได้บ้างนะครับผม ความสามารถที่1นะครับผมก็ทุกๆ30วินาทีนะผมจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวเอง 15% นะครับผมก็เป็นตัว heal เด้งเลือดให้ตัวเองเรื่อยๆนะครับผมสำหรับสายแทงนะส่วน skill ต่อไปนะครับผม skill 4บวกนะก็จะเป็นในส่วนของการลด cost ให้กับหน่วยภาคีอัศวินดำนะครับผมน่าจะลดแค่1นะครับผมแล้วก็ จะอาจจะลดเพิ่มมากขึ้นไปอีกถ้าเกิดเราปลดนะครับผมในส่วนของตัว skill ของน้องก็จะประมาณนี้นะผมแปลผิดแปลถูกยังไงสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นี่คือแปลคร่าวๆนะผมแปลความสามารถคร่าวๆให้ฟังนะครับผมเท่าที่ผมอ่านได้แล้วก็แปลดูนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็ผมมีเพชรทั้งหมด 16,900 นะผมจะสุ่มให้ได้แค่ตัวน้องตัวเดียวนะได้น้องปั๊บคือหยุดเลยเพราะว่าตัวน้องเป็นแค่ pilot นะครับผม ไปเลยนะฮะไม่รีรอครับผมปุ๊บ เพราะว่าตัวน้องเป็นแค่ pilot นะผมไม่มีหุ่นแถมมาด้วยนะครับดังนั้นผมจะพยายามไม่ทุ่มเยอะนะได้น้องคือจบเลยนะ ไม่เยอะเลยนะครับผม โอเคนะครับผม ลุงไหมครับปึ๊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 บเฮ้ยลุงหนึ่งลุงหนึ่งนะลุงเป็นในส่วนของ
すでにチェックメイトだ。
ตัวของ C2 หรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะแวบๆแต่ว่าในเกมเนี้ยคือเอ้ยแต่ว่าผมใช้แป้วอยู่นะเพราะว่าหนึ่งคือ อันเนี้ย ID นี้คือผม ยังไม่เคยสุ่มเลยนะฮะก็คือรีปั๊บรีเสร็จปั๊บแล้วก็ทำแค่ภารกิจรับตั๋วรับอะไรแล้วก็สุ่มการันตีแค่นั้นเลยนะไม่ได้สุ่มเพิ่มเลยนะก็แอบหวั่นๆเสียวๆเหมือนกันนะว่าจะหมดเยอะนะครับโอเคเดี๋ยว เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะมีแบบแตกลงแตกลุงเลยไหมนะครับผมโอเคไปกันเลย
施政権が一振り、
อันนี้ก็เป็นตัวในส่วนของหน่วยโทโดนะครับผม
浦部公設だ。
ตอนที่2เอ้ยแตกทองนะเอ้ยเชอรี่โอเคเชอรี่ผมยังไม่มีนะครับผมอย่างน้อยเป็นตัวฮิวนะครับผม
私、シャーリー。ほら、早く生徒会室行こう。
โอเคนะครับผม เชอรี่เป็นตัวฮิวนะฮะใช้ได้อยู่
困った時は何でも相談してね。
ในส่วนของตัวนี้นะครับผม เฮ้ยแตกลุงแตกลุงแตกลุงเอ้ยคาเรนเหรอเอ้ยคาเรนจริงๆด้วยอ่ะเอ้ยแต่ว่าผมมีแล้วมันก็จะปลดใช่ไหม
新宿の借りは必ず。
มันจะปลดเอาไปปลดได้ไปเลเวล70นะครับผมแล้วก็จะได้หุ่นใช่ไหมมันจะได้หุ่นอีกทีหนึ่งเอาไป craft ได้ ได้ในส่วนของหุ่นคาเรนนะครับผมแล้วก็เอาไป craft เพิ่มนะ มาแล้วปึ๊บเอ้ย
これは契約。
คนละร่างกันนะเป็นร่างแรกนะผมแต่ว่าร่างแรกจะ
力をあげる代わりに、私の願いを一つだけ叶えてもらう。
support ในส่วนของพลังโจมตีนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าโอเคแหละ
私はC2。
เพิ่มส่วนของพลังโจมตีนะครับผมโอเค เฮ้ยเอ้ยลุง เฮ้ยมาว่ะเพื่อนๆ
だから言ったろ。死なれては困る。
เอา เฮ้ย นี่ผมใช้ดวงทั้งปีหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ยคือแบบโลเดียว คือ C2 มา2ร่างแล้วก็ได้คาเรนอีกร่างนึงแล้วก็ได้เชอรี่ด้วย เฮ้ยบ้า เฮ้ยแต่ว่าผมสุ่มสลามคือผมเกลือมากนะคือผมเกลือแบบผมสุ่มมา400 โลคือผมยังไม่ได้ตัวมิริมเลยนะสลามเฮ้ยแต่เกมนี้คือแบบโลเดียวคือจัดหนักอะ
そうだ、私がゼロだ。
มาเพิ่มไหมมีแตกลงเพิ่มไหมโอ้ไม่มานะฮะ โอเคนะครับผมนี่นีน่านะผมนีน่าเป็นตัวละคร
はじめまして。
support นี้เป็นขุนพล โอเคก็ที่รักของโทโดไม่ใช่ดีโทโดที่รัก <laughs> โอเคนะครับผมก็เป็น pilot 2ดาวนะครับ
施政権の千葉渚だ。
โอเคมันลุ้นกันว่าจะแตกลงเพิ่มไหมนะครับผม
お前の騎士団。
หน่วยสนับสนุนปุ๊บก็เป็นแบบ ลูกน้องโทโรอีกแล้วนะ
いや、
โอเคนะน่าจะหมดแล้วแหละ
僕は朝比奈。
คือดวงมันขนาดนั้นแล้วก็ไม่น่าจะมีแล้วป่ะ คือถ้ามันออก4ตัวนี่มันก็เกินไปนะครับผม โอเค ปิดท้ายด้วยโอ้โห เกลียดหน้ามันมากเลยนะ ไอ้ดิสฮาร์ดเนี่ย คือไม่ค่อยชอบหน้ามันเท่าไหร่นะ นกสองหัวนะ โอเค โอ้ ใช้ดวงทั้งชีวิตไปเรียบร้อยแล้ว สุ่มแค่10 โลนะครับผมก็ได้มาครบขอแคปนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงขอแคปโอเคแคปไปอวดใน Discord นะครับผมโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการสุ่มกาชาก็อย่างที่ผมบอกผมได้ C2 ใหม่แล้วผมจะหยุดเลยนะครับเพราะว่าผมจะดองเพจไว้เปิดตอน Pilot ที่มันแถมหุ่นมานะไม่ว่าจะเป็นกาเวนหรือว่า ตัวแลนสล็อตร่างใหม่นะครับผมหรือว่าจะเป็น ตัวกูเรน นะครับผมกูเรนของ ตัวของคาเรนนะก็มันเหลือหุ่นอีกเยอะนะครับผมก็พยายาม save เพจไว้นะครับผมโอเคนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับมาเร็วไปเร็วนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีคลิปมาเรื่อยๆนะครับผมในส่วนของเกมนี้อาจจะมีอัปเดตอะไรไปนะครับผมก็รอดูอีกทีหนึ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการวิธีการรี ID แบบไม่โหลด patch เดี๋ยวจะพยายามอัพให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้เพื่อสายรีทุกคนนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะลิงก์ Discord อยู่ด้านล่างนะสามารถมาแจมกันได้นะก็จะมีอัพข้อมูลต่างๆนานาไว้ตลอดนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมโอเยซึมิบ๊ายบาย
大統領になったらね、ワクワク君を捕まえるね、濡れたタオルで洗いざらい吐かせるね。